ค่ะ
ครับ อันนี้พี่เมย์หลังจากเอ่อใช้เทนเดอร์ในการหมักเมล็ดข้าวดีดตอซังฟางข้าวแล้วเนี่ย ผลเป็นยังไงบ้างครับพี่
ผลตอบรับดีมากค่ะ พี่เมย์ปลื้มใจมากเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ข้าวดีดไม่มีเลย กระทงนี้ปกติกดทั้งผืนเลย แล้วก็ส่องไปดูไม่มีเลยค่ะ ดูเลยค่ะ
นี่ครับ แปลงนาของพี่เมย์นะครับ
ค่ะ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดไร่
ค่ะ
หน้าที่แล้วเนี่ย ผมผ่านมาเนี่ย ข้าวดีดพี่เมย์เยอะมาก
ใช่ สุดยอดค่ะ เทนเดอร์ก็คือ หมักเทือก เอาฉีด ตั้งแต่ตีเทือกแล้วก็หมักไว้เจ็ดวัน ขึ้นน้ำให้เสมอเลยเนี่ยดีนะว่า น้องเขามาบอกให้เราขึ้นน้ำไม่นั้นน่ะแย่เลย แต่เทนเดอร์โอเคมาก เราไปบี้เมล็ดข้าวที่ว่าไม่ก็น่าจะเป็นข้าวดีดอ่ะ คือมันเละแล้วมันเป็นแป้งไปหมดเลย
เป็นน้ำนมเป็นแป้งเนาะพี่เมย์เนาะ
อ่าเป็นแป้งไปหมดเลย ดีมาก
โอเคครับพี่เมย์ขอบคุณมากผมแนะนำให้พี่เมย์ใช้ต่อเนื่องอะครับ
จ้า จ้าสุดยอด ค่ะได้ค่ะ
มันจะมันจะหายมันจะหายไปเรื่อยๆ
ได้ค่ะ ค่ะ
นะครับ ขอบคุณมากพี่เมย์
ขอบคุณเทนเดอร์ค่ะ ขอบคุณน้องโรสค่ะ
ครับครับ